มาที่ทางด้านของอิคลาสเอาละครับอิคลาสเลี้ยงจีแล้วก็โยกเข้าซ้ายอิคลาสว่าไงซ้ายคาราดัดแล้วก็ลูกนี้ตบเข้าในขยับซ้าย go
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 ในคู่นี้ครับก็เป็นการแข่งขันกันในรอบ 16 ทีมสุดท้าย
ครับเอาละครับการแข่งขันครับเป็นทางด้านมหานครครับกับทางด้าน SURARAK ครับนี่แหละครับแม่ SURARAK ครับบอกได้เลยครับว่า
รอบชิงวันนี้เลยครับ โอ้วันนี้ก็อยู่กับทางด้านของทีมงานของขายเสียงครับวันนี้
และลูกนี้ครับมาที่ทางด้านกิตยศและเดินกลับขยับมาใหม่ซ้ายขวา
go
เรียบ
ยัง
เรียบ
ยัง
เย
ไม่
และลูกนี้ก็วนกลับขยับมาใหม่เจออันนี้ครับปู่ผู้นี้เอาเลยเว้ยเครื่องมาแล้วสุรัตน์สุริยะฉายเรียบเรียบยังอยู่
นี่แหละครับเป็นทางด้าน SURARAK ครับเก็บคืนกลับมาได้ยังอยู่ครับมาจับแล้วบิดบิดก็ขยโยกโยกมาลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่าฟาว
ฟาว
เสีย
แล้ว
เอาครับมาฟาว
กันนพเก้าบุตรเบา
เอาครับโนปกาเปิดมาใหม่ครับติดจังหวะนี้ครับมายังอยู่นะผู้ตัดสินบอกว่าฟาวใส่แล้วก็จังหวะนี้ครับ โอเคใจเย็นใจเย็น ใจเย็นฮะนี่ครับมาทางด้านของนนทพัฒน์ครับปา
โย
ยังไม่ได้ครับเข้ามือผู้รักษาประตูอย่างทางด้านชยานนท์ครับมาแล้วก็ออกบอลเร็วมาทันทีจังหวะนี้ SURARAK ดักได้แล้วผู้ตัดสินบอกว่าฟาว
ฟาว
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 เสีย
แล้ว
มาที่ริมเส้นย้อนคืนกลับมาใหม่ครับไปนางกิติยศหนุนมาระจังหวะนี้ครับมาเป็นบอลของพระมหานครมาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า
มาแล้วแล้วแล้ว
โอ้ย
ว่าแย่งคืนกลับมาได้ครับกิติยศครับย้อนคืนกลับมาใหม่ครับเป็นบอลของพระมหานครครับอีกลานี่ครับมาโยกซ้ายโยกขวาย้อนคืนกลับมาที่ราเชนนะครับตัวสุดท้าย
เอาละครับแล้วออกบอลมาใหม่ครับมาที่ทางด้านนนทพัฒน์ไปแล้วเว้ยนนทพัฒน์ให้ได้หรือเปล่าให้มาดีให้มาสวยและเดินกันต่อเอาละครับเดินกันจับขยับโยกโยกมาใหม่เอาละครับไปกันต่อครับนริมเส้นมาที่ทางด้านนนทพัฒน์มาแล้วเว้ยสุรัตน์สุริยะฉาย
สุริยะฉายวะก็อีกลานเรียบ แล้วก็
แล้วก็
ยัง
โย
อยู่ก็ตัวนี้ครับมาเป็นบอลคอร์ด้านนี่แหละครับมหานครเอาเลยครับมาทางด้านของประสิทธิ์บิดออกขวาแล้วก็ยกมาพับ
พับ
โชว์
เฉียบ
แล้วก็เรียบ
เรียบ
go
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 แพ้จังเลย
แล้วก็ใส่ขวา SURARAK เรียบ
เรียบ
พับ
พับ
นี่ครับมาพุทธประตูครับอย่างทางด้านของชยานนท์ครับออกมาชกบอลทิ้งไปก่อน
ข้างๆครับชื่ออินดี้ไม่ค่อยชอบเอกเกลี่เอาแล้วครับไม่ชอบอินดี้อีกแล้วแล้วก็ตีบอลยาวๆมาเคกเรียบ
เรียบ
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 ยัง
ยัง
โย เอาแล้วครับ
ครับมาย้อนคืนกลับมาใหม่ครับเป็นรัฐ SURARAK ตัวนี้ว่ายังไงครับมายังอยู่ครับย้อนคืนกลับมาใหม่กับตัวนี้ครับมาทางด้านของนี่นะครับมาทางด้าน SURARAK เอาแล้วครับมาพาบอลขยับบุกอย่างหนักแล้วใส่ขวา
เรียบ
go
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 go ครับต้องบอกว่านี่ครับได้ประตูตีเสมอสำคัญเลยครับในช่วงท้ายของครึ่งแรก
มาแล้วเว้ยอาจารย์อ้ำสุรัตน์สุริยะฉายไปแหวกผีไม่ได้เอาเลยเว้ยมาที่ทางด้านเลอฟิตเปียออกบอลมาด้านซ้ายไปเลยเว้ยทางด้านณัฐพลเอาเลยเว้ยสับเติมมาใหม่ออกบอลมาที่ทางด้านหมายเลข17แล้วไปกันต่อแข่งโป๊กแข่งโป๊กมาเลยเว้ยธีรยุทธ์งานละมอยแล้วก็
ฟาวฟาว
นี่แหละครับพี่นี่แหละครับคู่แฝดคนหนึ่งนัทชนนท์ครับโอ้โห
ณัฐพลกับณัชนนท์
เอาแล้วก็ตีบอลมาใหม่ไปเลยเว้ยเหลิมฟิตเปียแล้วก็ใส่ ขวา
go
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 หรือทางด้านสมยศพงษ์สุ
วัน
มหานครอยู่ไม่ได้เลยเว้ยต่อจากนี้
ไป ย้อนคืนกลับมาใหม่โอ้นี่แหละครับมาเปิดก่อนมาได้เปรียบเสมอไปขยับกลับมาใหม่ครับไหลมาทางซ้ายครับตบเข้าในแล้วก็พับเรียบ
พับ
ออก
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 หลังไป
เอาละครับนี่แหละครับความชิบหายเลยเอาละครับลูกนี้ยังได้อยู่เอาแล้วก็นนทพัฒน์ใส่ขวา
go
go
แล้วก็
แล้วก็
ออก
หลัง
ไปแล้วลูกนี้นี่นะครับมายังอยู่นะอีกลาดย้อนคืนกลับมาใหม่ครับพนักงานขวาครับสุริยะชัยจับด้วยซ้ายแล้วลูกนี้ครับมาตบเข้าในแล้วก็ดึงย้อนตอกสตีนกลับมาใหม่ครับลูกนี้จี้เข้าหาแล้วก็ใส่ขวา go ยัง
โย
โอ้
เอาละครับไปกันต่อครับแล้วลูกนี้จะใส่ซ้ายได้หรือเปล่าแล้วลูกนี้เดินกลับมาอีคาส
อีกลาด
อีคาส
อีกลาด
สันหลน
แล้วก็
สันหลน
แล้วก็
สันหลน
เสียบอลไปหรือเปล่าก็ตอนนี้ครับเอาละครับมาทางออสการ์ครับป่าไปไกลมาใหม่ครับ
โอ้
โอ้นี่เลยครับมาต้องตัดเกมกันแบบนี้ครับ
เอาละครับมาที่ชยานนท์เฮียแล้ว เอ้ยเกือบไปเกือบชิบหายแล้วชยานนท์ไปต่อกับกฤษดาป้าน้อย
แล้วก็เจ้านี้ครับมาผู้สินบอกว่าฟาวล์ซะแล้วครับเป็นฟรีคิกของด้านทีมงานนี่แหละครับมายังอยู่ครับในด้านของมหานครให้ยกออกมาทางซ้ายครับจับแล้วพับเรียบ
เรียบ
go แล้วจ้า
เอาละครับนี่แหละครับแม่กลับมาสมันเกอร์
เสมอกัน
เอาละครับ2-2ครับเอาละเว้ยนี่แหละครับโอ้โห ขยับใหม่ครับลูกนี้ยับยัดกลับมาใหม่แล้วใส่ขวาแล้วก็เอ็มน้อย
แล้วก็
ล้าน
แล้วก็
บักเอ็มน้อย
โอ้ยบักเอ็มน้อย
เอาละครับลูกนี้ครับกว้างบอลออกมาใหม่ครับมาที่ทางด้านนี่แหละครับอิชาร์ดมาที่ทางด้านนนทพัฒน์ไปแล้วเว้ยนี่แหละก็เจ้ามิวนนทพัฒน์แล้วลูกนี้ก็ขยับกลับมาใหม่ครับมาที่ทางด้านอย่างทางด้านณัฐวุฒิสุขอารามและลูกนี้ให้มานี่แหละครับไปแล้วเว้ยสุรัตน์สุริยะฉายทันไหมล่ะทันไหมล่ะสุรัตน์แล้วก็
ฟาว
ผู้ตัดสินไม่รอช้าครับ
เป็นใบเหลืองก็จอนี้ครับ
เอาแล้วครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับเป็นทางด้านอิชคาร์สันหลนครับ
เอาครับมาดูครับก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ซัดประตูสุดสวยไปแล้วครับพลังของอิคลาสสันหลน
ไหลออกไปไปเลยเว้ยปะและปาซิด
เอาเลยครับประสิทธิ์ครับไปไม่ได้ครับย้อนกลับมาใหม่ครับคืนกลับมาที่ทางด้านของอิคลาสเอาเลยครับอิคลาสเลี้ยงจีแล้วก็โยกเข้าซ้ายอิคลาสว่าไงซ้ายคาราดัดแล้วก็ลูกนี้ตบเข้าในขยับใส่ go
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 Here we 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 go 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 go
Here we go go เอาละเว้ยพลิกแล้วเว้ยพลิกแล้วเว้ย
โอ้
นะครับนี่แล้วก็ชยานนท์ตีบอลมาใหม่ครับแม่เวลาบีบเข้ามาที่ทางด้านสุรัตน์สุริยะฉายได้หรือเปล่ายังไม่ได้แล้วมาที่ทางด้านอิคาร์ลงไปผู้ตัดสินบอกว่า
ฟาว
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 ฟาวดิ
เสียเด้
เริ่ม
ก็เจ้านี้ครับมาดูครับเป็นฟรีคิกครับของทางด้านนี่แหละครับสุรัตน์สุริยฉายแล้วก็ตัวนี้
โคโค เฮ้ย
ยังอยู่
ยังอยู่ครับพีรพงศ์ศรีนอกเซลครับออกมาที่ทางด้าน นี่แหละครับแล้วก็ใส่ด้วยขวาครับพานุพงศ์แล้วมาที่นัชนนท์เลี่ยแล้วก็ทดเวลา
และ บาดเจ็บ
2
นาที
เอาแล้วเว้ยต้องเร่งต้องรีบแล้วเว้ยทางด้าน SURARAK
ดูก็จะดีครับยังเป็นเตะมุมต่อเนื่องทางด้านของทีมงาน SURARAK ยัดเข้ามาหมายมงคงสะบัดขยับกลับมายังอยู่ก็ตัวนี้ครับมาปิดซ้ายปิดขวาไม่ผ่านอีกแล้วเฮียแล้วจังหวะนี้
ออน ว้าวเฮ้ย
แล้วก็
แล้วก็
ฟาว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  ฟาวฟาวเด้
ฟาวเสีย แล้วก็2เหลือง1แดง
แล้ว โอ้เอาแล้วครับก็ต้องบอกว่านี่ครับจังหวะกระชากลากแหวนมาแบบนี้ครับด่านสกัดไม่ดีครับโดนใบแดง
เอาละเว้ย
เอาเลยครับมายังไม่ได้ประตูก็จะดีครับออกหลังไปก็ขยับขึ้นมาใหม่ครับยังอยู่นี่ครับมาตาลามเหลือฟิตเปียยกขึ้นกลับมาใหม่ครับไหลมาจากทางนี้มหานครกระดกขึ้นมาแล้วก็เฮียแล้ว
เฮียแล้ว เฮียดิ
เฮียแล้วโก้
โอ้ เก็บตก
จบ
แล้ว
แล้วจ้า
จ้า สอนราม เลิกแล้วจ้า
แล้วจ้า
โอ้โห
มาจะบอกว่าวันนี้ปิดวิกได้เลยเอาเลยครับมา4-2ครับเป็นด้านของมหานคร
เอา นี่แหละครับมา นี่แหละครับในไลฟ์สดบอกว่าล้างตาสำเร็จแล้วที่จันทบุรีใช่ไหมโอ้โหนี่นะคู่ชิงเหรอ
มิล่าอ๋อคู่
อ๋อคู่ชิง
ชิงที่มิล่ามาลิน
มิล่ามาลิน
อ๋อ โอเค
โอ
รักกัน้ไว้รักกันไว้
รักกันไว้เถิด
เราก็มาดูกันตัวนี้ครับฟรีคิกของราช SURARAK ครับนี่ครับมายิงดีมีลุ้นเราวิ่งมาใส่ขวา go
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 ของแท้ของแท้แท้วะ
ของแท้ของแท้เทวา ฮ่า
โอ้เอาเลยครับมาหมายเลข6ครับอย่างทางด้านจักรีบูรพาแล้วก็
จักกี้บูรพาแล้วก็
หมด
เว้ย
ล่า
ไม่ขออะไรมากครับพ่อแม่พี่น้อง
ขอเสียงปรบมือดัง
ยังตบมือให้กับคู่นี้สักนิดหนึ่งครับขอบคุณ
ขอบใจ
ขอบพระทัยคนดูมากๆครับ14,000 คนดู และจะเจอกันครับในคู่ต่อไปขอบคุณด้วย
เอาครับนี่ครับมาพบกันครับคู่ต่อไปครับในรอบ